ไร่นานะครับ แบบเปลี่ยนไปครับ เปลี่ยนไป บรรยากาศนะครับ ตอนเย็นครับตอนเย็น
มา มาว่ากัน เปลี่ยนไปบ่ได้
อ๋อน้ำมันขึ้นไหม
แม่ นะ
น้ำขึ้นมาเต็มเลยครับ ปล่อยน้ำมาจากไอ้ที่ไม้นะครับ มาเที่ยววันนอก
เอากินข้าว ไปดูว่าโห
วันเตรียมทำไปได้จี ว่าลงจะลุมร้าย
ลบอีกหนึ่งไง
ของป่างามกว่าเขาปีนี้ งาม งามอีกแล้วเขาปล่อยน้ำมาอีกแล้ว ตาย
อาจจะวันนี้ได้เลยนะ อันวันนี้คือคนแม่ธรรมดาเดียว เออ
เอาปีเมื่อกี้มัน
มันหลายเติบเออ
ปีเมื่อกี้มันใช่ล่ะ
จังหวะนี้แล้ว มันมาขัดอยู่ มันยึดตัวมึงนี่เนาะ
ครับบรรยากาศนะครับ
หามันตั้งหาเนาะ ลองลองไอ้นี่
ตามไร่ตามหน้านะครับโอ้เขายางงามเลยครับปีนี้ ปีเมื่อกี้น้ำท่วม
ทำหมดที่
เขาเจ้ามาทำอะไรเจนคอกหมูนี่
จะทำไม
โอ้คอกหมูเหม็นขี้หมูที่นี่ มันจะคอกหมูเนี่ยดูแล้ว ก็ลงแล้วน้ำมันสกปรก
คือดังๆตอนตอนแบบเขา
ว่า
เออได้
มีแต่ว่า เขาบอกแซ่บตัวนี้เนาะ
เออ
เขาบอกหมด
เออ เออ
อืม
เอ่อมาดูหน้าเจลองนะครับ
ไป อืม อะไรอย่างเงี้ย เขาทำกินเขาไม่เชื่อ เดี๋ยวเขาวานได้ก็ได้ ดูฝั่งนู้นเขาจะ
ดูฟังเขา
หน้าตาตาจังว่ามาถ่ายรูป มาถ่ายรูปกูหามองถ่ายก็อย่าอย่ามองอย่าหลายๆเพราะมันเป็นเขียวให้ ก็ว่าสิถ่ายมองไหนดีดีหรอกผู้ใหญ่บ้านเนาะ คือมันเป็นเป็นจังซี่
มันคือว่าโลกไทย
เออเขาจับพิกัดเนาะ
ก็จับพิกัด
อีแปงเอ้ย
เออ ว่านี่ ทันสมัยเนาะ
บ่ได้
โอ้
ครับ
น้ำมันคือหลายใช่ปะ
แต่
มากแล้ว
จังหวะ
อ่าน้ำมันหลาย นะครับ
นี่ยาฟองด้วยเนี่ย
นาเจลองเพิ่น
ยาฟองน้ำ
ยา
ยาตัวนั้น
เมื่อไหร่ดูหมู
เขาเรียกกันต้นอะไร
เขาบอกยาอะไรดูกูก็บ่รู้เห็นแม่เรียกอยู่ได้เนาะ
เออ
เขาบอกว่าเขางาม
ดูของเขาของของ
อยู่นาตะกะ
ดูเอาของเองแตกต่างกันเลยนะครับ พ่อพ่อ
มันอยู่ด้วยนี่แต่ยาเนี่ยน้อง มันบ่แม่นเขาที่มันยาดิ
พาเจลองเพิ่นมาดูหน้านะครับ
ใช่เห็นบ่ เออ
เพิ่นมาซื้อไว้ ซื้อไว้หลายปีแล้วครับ ก็นะครับ มีทั้งหญ้ามีทั้งเขานะครับแต่ว่าเขาบ่งามนะครับ
ลองกูไปยืนถ่ายรูปอยู่ตรงนู้นเลยตรงยาเฉียวๆ
เขาบ่งามเลย นี่ก็ไม้ยูคานะครับ ไม้ยูคาเพิ่นปลูกไว้
มันกันนี่แหละเขาบอกเตรียมแล้ว
นี่นะครับเจ้าของนาจักไร่เจนี่
สี่สิบ
สี่สิบไร่ซื้อไปให้ใคร
บ่มีของใคร
เอา
ตายหมด
<laughs> ถูกต้องนะครับเพิ่นบอกว่าตายหมดทุกคนแหละบ่มีของใครนะครับ
อือตายที่ละ
บ่มีบ่งามนะครับข้าวปีนี้ ข้าวบ่ค่อยงามเลย
เออ เป็นเดินเป็นเดินอยู่ที่ละ
คือบ่มีเมืองไทยดู
นะครับนานะครับเพิ่นซื้อไว้ สี่สิบไร่ แต่ว่าเขา
แต่อันนี้คือสิพ่อ
มีความงามเลยครับเขา
นี่นะ
แต่ยาหรือปุ๋ยบุปุ๋ยเด่น
บ่
ตรงมุมเด้อ
หญ้านี่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาขึ้นมันกลัวมันก็ตายเถ่า
เออแต่ยาอันนี้พ่อเขาขึ้นมันก็ตายเด้
มันตายอยู่ตัวนี้
เออ
แต่ว่า มัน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 บ่
น่ะมันเป็นยาแนวนั้นมันดูด้วย
แต่ว่าแบบนี้แหละมันบ่เข้าท่านี่
ยาเขาใหญ่ยัง
ยาอืมน่ะ
เนาะป้าแบบนี้แหล้วแบบ
ยา ยา
แบบนี้แหล้วมันบ่เข้าท่าแบบนี้ว่านี่
ยาท้องแตก อันนี้มีแต่ปุ๋ยพี่หลาน
แบบนี้มันบ่เข้าท่าแบบนี้บ่นี่แบบนี้ มันบ่มีเข้านี่นะมันบ่เข้าท่านี่
อืม
มันตายหมด
นี่ก็มีแต่ยาเด้นั่นน่ะหมู่นั่นน่ะมีแต่ยาเด้นั่นน่ะ
อืม
เขียวๆอย่างนี้นี่
เออเขียวๆแม่นว่าเขาเด้น่ะ
อืม
เออ เขียวเละ
อืมเขียวแหล่ๆน่ะ
เออบ่เข้าท่าปานใด
นั่นเขาน่ะ
เออ
หมูเหลืองๆหมู่น่ะ
ๆเออ
อืม
เออ มาทำเองเจ้มาทำเองที่นี่บ่ต้องใครทำ
ยาดิ อืม
บ่เข้าท่าดอก
โอ
เจ้าของเองมาทำเองยัง
้
อืม
บ่เข้าท่าอยู่
ดีกว่านี้บ่เจ้าของมาทำเอง
<laughs> โอ้ยบ่แตกต่างกัน
น้องดีกว่านี้บ่ดีมึงมาทำเนี่ย
เออนี่เนาะ
ฮึ
นี่เนาะ
ดีกว่านี้อยู่ เขาเจ้ายังบ่มาแซมไม่ใช่ดอกเดี๋ยวเขาเจ้าก็มาแซม
เขามาทำมันแรง ที่เขามาทำสีเนี่ยมันแรง
ปีนี้มันแล้ง
มีแต่ยาของยายาทองแตก
ปีที่มาทำมันแล้งเลยป่ะ
อืมมันมีน้ำแบบนี้เด้
บ่มีน้ำแบบนี้ดิ แล้งเลยแหละ
อืม
โอ้น้ำหลายนะครับบ้านนอก ฝนตกดีครับอยู่โคราชปะทาย อำเภอปะทายนะครับบ้านเยยตะแบง
น้ำก็เต็มเมียงคือกันเนาะ
น้ำหลายนะครับ
ที่ได้ก็ประหยัดทานเลย
ฮึ
หัวโลนเลย
ถ้าน้ำมาตอนนี้ก็เปื่อยแล้วนี่เห็นป่ะ
หัวโลนเลย
เออนะครับ บรรยากาศนะครับ
เอาเถอะดันอยู่ ดัน โอ้ปล่อยหัวนี่ก็ปล่อยโค
สลิงสลิง
แต่นี่น้ำเต็มนี่แต่นี่น้ำมันจีนั่นบ่นี่เขาสิเปื่อยซะละบัด แม่นบ่ลอง
น้ำหลายโพด
เพราะว่ามันบ่แก่เขาเพิ่งบาน
มีส่วน มีสิทธิ์เป็นไปได้
เออ เนี่ยมันบ่แม่นเขาเด้มุม เนี่ยถ้าเขาแซมเขามาแซมแล้วลอง มันบ่แม่นเขาเด้นี่มันยาเด้นี่
มีแต่น้ำนะครับน้ำท่วมเขาตายหมดแล้ว
แตกต่างจากของข้าวโพด
อืม
ว่าฟังนี่อย่างงามนะครับ
อืม
เออคือแม่แกว่าแล้วมันว่านบ่ซบเนาะ
อืม
เอามาต้มแบบตรงแก้ม
ก็เขาซบเขาก็บ่ แบบว่าทำของเขาก็น่าที่แบบว่าถึงเวลาก็เมื่อวานนี่เจ้าของรับจ้างอยู่นะ
ปล่อย
เดี๋ยวค่อยดูก่อนว่าเขาเจ้าจะนี่เปล่าเขาเจ้าจะมาแซมทีหลังก็ได้
มันเชื่อมยังไง บ่ใหญ่สุกก็เลี้ยงงูควายไหม
ใช่เอาแล้ว
อืม
ปล่อย
อืม ป้าแต่แซมก็แซมดิ
เนาะ
แซมยังลอง
เต็มแล้ว
ที่มัน
เขาเป็นปีนี่แล้วเนาะ
อืม อันนี้ก็พ่อเลย ก็ลองหวานเขาก็ไม่กิน
เออ
มันแก่แล้วต้นมันแก่แล้วเนาะ
ม่วนนี่ต้นม่วนม่วนนี่ต้นมันแก่แล้วไง
นี่ต้นยังเปื่อยอยู่นี่ นี่มันเปื่อยเด้นี่
มันเปื่อยครับ
เปื่อยท่าพร้อม
ตรงนี้มันบ่เคยได้จักปีเลยป่านี่
เออ
มันเป็นไรบ่ตรงนี้
ท่าพร้อม
แต่ว่า ใช่ครับ
พี่นาเอาปุ๋ยไปเด้ ใส่เลย
ขายเลยบ่ได้นะ
เลิกขายเลย
ขายง่ายกว่า <laughs> ปีหน้ามาขายเลยจังซี้
เออ มันมีเยชีกไปแล้วเนาะ
เออ
การพัฒนาเลยเนาะ
การหอกหน้าขายขายแบ่งขายเลยโฉนดก็มีสามอันพอดีเลย แม่นบ่เจ๊ คือบ่เจ๊
โอเคผิด
เออ ขายขายเลย
อ่า
ไปหน้าย่องอีกนะ
เอา
โอ้ไปอะไรไกล
บ่ต้องไปไปไหนผิดพ่อบ่ต้องไป
นี่นะก็นี่แม่
ไหน
นี่ข้ามไปนี่แม่ ว่าแม่หน้าแม่นี่น่ะ
ทางไหน
หน้าแม่แม่นี่น่ะแต่ก็ออกไปนู่นนาออกไปเมียงนั่นเลย เออ
จัดไปเจ๊จัดไป
ออกมาเลี้ยงหัวใหญ่เป็นปะล่ะ
แล้ว
ไปไปไป
ได้ก็ไปดูหรอก
เฮ้ย
เดี๋ยวจะไปดูหน้า
เอา
โอ้ยน้ำท่วมบ่พอท่าดอก
ก็มีผิดมันว่าฉันจะมีเดี๋ยวฉันปลูกบ้านหลัง
ว่ามีอะไรเยอะอะเยอะ เออ
ไป ไป ไปเลย ไป บรรยากาศหลังบ้านนะครับ ประมาณนี้นะครับไป ฝนกำลังจะตก ฝนกำลังจะมา โอ้ยให้มันตกนี่แม่ ร้อนเหลือเกิน ไปหาเห็ด เห็ดละโงกอยู่ป่า
มา โอ้ อ่า
มีใครทำ
มันเป็นได้หน่อยนะ
ไม่
ได้หน่อยพอนะ หน่อยพอนะเออ
เองก่อน มันคือว่างามอยู่เขามันทำไมเป็นกัน
ทำหน้าโขกด้วยหน้า
อ้วนอ้วน
เสือ
ปลูกมะเขือข้างทางนะครับ
อยากที่ไหนให้มีน้ำหน้ามันเห็นอยากบ่อยากทำ เห็นอยากบ่อยากทำ ไง
ลูกไอ้อะไรไงลูกไอ้ลูกพี่ชายใครนะ ไอ้ชิดเหรอ เอาไอ้ชิดเหรอนี่ยังไง
ไอ้นี่ไง เออ
เออไอ้ชิด บ้านใคร บ้านใคร ไปนะครับบ้านใคร พระเจ้าเพิ่งมาสร้าง เออ แนวโมเดิร์นกับว่าเลย งามเลย
ไม่เอา
เอา
ไม่เอา
เออปีกายนี่ว่านเขานะครับ มาปีนี้ปลูกอ้อยนะครับ ถามซื้อก็บ่ขายเจ้านี่ ถามแล้วเด้นี่เขาบอกว่าเขาบ่ขายเขารวยว่าซั่น <laughs> บอกพ่อใหญ่สลีไปถามแล้ว ว่าเขาเจ้ารวยนะครับ
ปล่อยเขาอยู่นะ
เขาเจ้าปลูกอ้อยเลยปีนี้ ปีเมื่อกี้ปลูกปลูกข้าวน้ำท่วม มาปีนี้ปลูกอ้อยเลยครับ
อ่าเด็กไหนเขาแม่
เนี่ยสองเปียน
ไหนขาสุกนี่แหละ
สวยสวยอยู่งามอยู่
ไหนตรงผมนู้นเนาะ
เออ
ครับ
นี่กระทบนี่
นี่
เออกับบิ่งสองบิ่งนี่แหละมีสองบิ่ง
อืมอันนี้ของใคร
โบแมน
ไอ้นี่ของไอ้
นี่นี่ของแม่
ไหนจากไหน
อะไรวะ นี่ของแม่ นี่ของแม่โอ้งามตัวนี้
นี่
โอ้
โอ้หลุมหลุมหลุม
เนี่ย
ปาด
มันจะย่อมนี่ห้อยต่อ
โอ้ย โอ้ยตอนมาแซมเลยเรามาแซมเต็มเลยนี่
เออมันมันแซ่บ
นี่เห็นมันมาแซ่บกว่านี้
เออมันมาแซมเบิดเลยนี่
โอ้ยมันแซ่บเลย
เออนี่มันมาแซมนี่
เขาแซ่บนี่เขาแซ่บแล้วยังว่านี่
นี่ตอนมาแซมเบิดแล้วนี่
ของเยย่องของพ่องาม
อันนี้เป็น
แต่ว่าถือคือหลายนะครับว่าแต่มันเป็นไรเนาะ
บ่เดี๋ยวมันตายเบิดพวกนี่
พวกเป็นไรแล้วมันตายเออ
ไอ้ตอนมาแซมเบิดแล้วนี่ เออตัวนี้
เออ
อันนี้บอ
ตัวนี้สวยนะครับงามอยู่ครับเขา
เออ มันบ่บ่แม่นบ่มีบ่อได้มีแต่บิ่ง
อืม
โอ้งามเต่าของไอ้ตอ
อันนี้คือยาอะไรเนี่ย
เออมันก็ร้อยมันแซ่บกันจ้ะร้อยมันแซ่บกันจ้ะ
มันไปแซมเบิดแล้วนู่น
มันแซ่บจ้ะ
แซมเบิดแล้ว
เออ
เออเจ้าเจ้าเจ้าใส่ได้อยู่ เออเขาเจ้าอยากทับหน้านะตรงนี้ครับเขาเจ้าทำเป็น
ไม่ค่อยน่า
อ้อยหมดเลย อ้อยมันดีทำแล้วยังไม่ได้สองปี ทางดีดีครับดีคนขับ โอ้จะขับยังไงเอ่ย มามาจับกล้องไล่สดมา อ๋อน้ำจะล้นมากละป่า
อืม
ดูดิ น้ำยังไหลนะครับจะล้นตามทางมาแล้ว รวม
ไม่ค่ะ
เออ
มันง่ายงามระหว่างเขาเนี่ยคือว่าไม่มียาเลย
อืมเขาเขาดูทงไม่บ่มียา
เออหน้าเขาเจ้า ตัวนี้ยางงามเลยครับบ่มียาเลย
ทำให้บ่มียาเลย
จักทำยังไงบ่มียาเลย โอ้เขาเจ้าตัดตัวป่า
ฮะ
ตัดปลายมัน
เขาก็ตัดสาย
เออเขาตัดทิ้งเลยแล้วมันขึ้น
อ่าตัด
อ๋อ
เหมือนอยู่บนน่ะ
เออเออเขาตัด
เขาตัดตัดแล้วมันก็ขึ้นมาก็ถ่วมเยอะมันก็ถ่วมยา เพราะว่าเขานี่มันขึ้นเร็วไง คนเองทำอย่างนี้ตัดเลย เครื่องตัดหญ้าตัดเลย ฝูงวัวนะครับ ฝูงวัวอยู่ข้าง โอ้มีแต่ตัวงามเลยนะ ตัวละหลายหมื่นเลย อ๋อน้ำเนี่ย
อืม
เป็นตาย้านอยู่ อ๋อนะครับน้ำนะครับ
ไอ้ที่กี่บกลัวด้วยนะ
โอ้ย
จัดการด้วย
มานะครับเขาเจ้าปล่อยน้ำมาจาก ที่ไม้นะครับ
กูตั้งเลย
อ๋อเนี่ย
แม่
ไปต้องจ้ะ
ไก่มันไหลมาแล้ว
มันไปอยู่ตรงไหน
เอาโทรศัพท์เข้าข้างในก็พอแล้ว เจ้าของเปียกช่าง ขอบคุณนะครับที่เขามาชม มาดูบรรยากาศบ้านๆนะครับ วันนี้มาเที่ยวบ้านนอกครับ เยอะเยอะ โอ้โห
ไปทางไหนเต่าเฮ้ย ต้องมีงาน
ไปจับปลาพอดีเราปลาขึ้น ปลา เจ้าปลูกไว้เนาะ ตกอีกแล้ว <laughs> ชักเที่ยวไหนเว้ยถ้าจะลงลง เจ็บ
งาม
ตัดตัด อยากให้มันงามตัดเลย พระเจ้าตัด แถวบ้านแถวอุบล
ได้ได้
ประเภทประเภทแกทำหน้าทำหน้าประสุกว่าแม่นติ นะป้าประเภททำหน้าประสุกว่าแม่นติ
เออ
เออ ประมุข สุดแล้วว่ะ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชม มาดูนะครับ ปลาตา เร่งสิ่งเลยครับ เจครับเองเลย แน่นอนอีกว่ะ น้ำผ้าลงน้ำเด้อ
เอาดังๆเอาดังๆ
<laughs> เออ เจมันป้าครับนะครับโอ้คักเลย เอ๊ะว่ะ
อ่า
น้ำล้นแล้วโอ้ตาย เหมือนปีเมื่อกี้เลยป่า มันล้นมันล้นตรงนี้แหละไป เดี๋ยว มันล้นไปแล้ว น้ำล้นแล้วครับ เออ เดี๋ยวก็ไปสวม
หลังหัว
ว้าดฝน ฟ้ามืดเลยนะครับ มืดตึบเลยครับ กำลังไหลมา
บัว
กำลังไหลมาอย่างคักเลย
บัวใหญ่นะ บ้านเส
เอาไอ้ที่มาปลูกบ้านเลยนี่เนาะ
โอ้โอ้โอ้ โอเคโต มีเขารู้อยู่สองคน
ใครอะไร
ก็รู้ว่ามันไลฟ์สดมันสาธารณะเนาะ ไอ้ไม่เห็น ของแท้มันของเทียม <laughs> ลุยเจลุย แต่มันได้สามสิบนาทีครับผม มันได้ยี่สิบสามนาที เอาแถวนี้คือบ่มีน้ำป่าคือมาฮอด มันจะมันก็ไหลไปอยู่นี่
คนก็เปิดน้ำเขาหน้าว่ะเนาะ
โอ้ยในหน้าก็เต็มอยู่ เอาไปกี่ใครอยู่เดี๋ยวเขาจะเอากล้วยทำหน้า
ค่ะได้เนี่ย
กี่กระท่านี่
อยากรู้ที่โกงคนเลย
ขอบคุณที่เขามาชมนะครับ มาเที่ยวไรเที่ยวหน้าครับได้ถ่ายคลิป เล่นๆกันนะครับ บ้านเยยตะแบงนะครับ อำเภอประทาย โอ้ยข้ามเลยแล้วเตลิดแล้ว เตลิดแล้วซ้ำเริ่มข้ามไปไม่ได้ดอกไม่มีข้าม โอ้ยเร็วอยู่
ไปแล้วก่อน บ้านน้ำบอล บ้านน้ำบอลเป็นไงเราใครเรา
ออกจากที่เราตรงเดี๋ยวไม่ไง
ไปหรอกไปหรอกพอแล้วพอแล้วฝนจะตก กลับบ้านเองอึ๊บ
ป่านนี้ตกเลยหนีได้
ตกก็ดีไหม
ผู้บริษัทตกทำไมเดียว
โอ้ยตก อากาศร้อนเหลือเกิน ท่วมท่วมไปเลยท่วมทุกปีเนาะ ปีนี้มันจะรอดได้ไง
มันก็ฝากด้วยหัวอะไรก็ฝากเนี่ย
ว่าป่า
น้องที่โทษครับเขา
ไม่
ฝากนี้
ปากแน่
<laughs> ใจเย็นเหลืออีกหาที่
ปากแน่ นะ
เฮ้ย อะไรแม่
แม่มึงจะเลิศลงมึง
โอ้เห็นหลุมใหญ่เลยเห็นหลุมใหญ่
ว่า เฮ้ ว่าเป็นแบบกูว่า
<laughs>
เฮ้ยว่าแล้ว
มันเห็นเห็นหลุมใหญ่เนี่ยเมื่อกี้หลุมใหญ่ไง
ว่าใช่ เกี่ยว เฮ้ยมันเป็นตัวหน้าเกี่ยว
อันนี้อะไรเนี่ยไม่รู้พิจารณาอะไร
แต่อย่า
มีแต่ยานี่
อะไรจัน
โบของเขาเขาเอาไว้งัว
โอ้มีแต่ยาหรอกเว้ย
เขาบอกทำเหมือนจริงเขาเอาไว้งัวเขา
โอ้บ่ทำนาเลย
เออ
ปาดลงทุนบ่ทำนาเลย ไอ้วัวนะครับสุดยอดเลย
ว่าน่าเที่ยว
มีแต่ยา
เออจะบอกยายายอง
ของแกล่ะ
ไม่ได้
มองมอง
ใครได้มาตัด
เกี่ยว เออมันใครมาตัดแน่
ยา เออคนมาตัดเอายาไปด้วย
โหลงอยู่นี่ก็
เออ รับผลเนาะ รับ กูเอาเอา
อ่าหลุมจริง ตายตาย
ไอ้หน้าที่ได้
ฝนนะครับมืดตึ๊บเลยครับข้างหน้านะครับอยู่บ้านนะครับทางไปกลับบ้านนะครับ
เราเรา เราเอาได้เดี๋ยว
เออ
ยา
ทำดีเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ฟ้าฝนกำลังมานะครับมืดตึ๊บเลยครับ เจ้านายเพิ่นกระยานฝนนะครับ
ไอ้ที่ภาคบุตร